อยู่เรื่อยๆวันคืนวันคืนนะวันคืนนี้ล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรกันอยู่ นะ พยายามระลึกถึงกุศลให้มาก อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นความดีรีบทำเวลาเหลือน้อยเวลาในชีวิตเหลือน้อย ไม่รู้ว่าความตายเนี่ยจะมาพรากชีวิตเราไปเมื่อไหร่ นะ ไม่มีใครรู้ว่าเย็นนี้จะไม่ตายพรุ่งนี้จะไม่ตาย นะ สิ่งที่มีอยู่หมดไปเลย ไม่มีคุณค่าแล้วเมื่อความตายมาถึงนะ ดังนั้นอะไรเป็นความดีความงามเร่งทำทำซะ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจะตายเมื่อไหร่สบายใจโอ้สร้างความดีมาเยอะแยะมหาศาล และวิธีวางจิตก่อนตายไม่ต้องไปนึกอะไร ให้นึกถึงลมหายใจเข้าออกพอแล้วอย่างเดียว พระตถาคตตรัสอย่างนี้บอกภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย เอาจิตมารู้ลมหายใจก่อนตาย ทำให้ได้ อาตมาแนะนำเรื่องนี้ไปหลายครั้งหลายคราวมาก โยมคนหนึ่ง